สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะมาทำคลิปสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีร้านค้าเป็นกิจการส่วนตัว หรือธุรกิจออนไลน์ต่างๆ ที่ไม่มีร้านนะคะ อันนี้สำหรับแบบเรียกลูกค้าเลยนะคะ สำหรับคนที่มีต้นคูณ ถ้าไม่มีก็ให้หาใบคูณมาแบบนี้เก้าใบนะคะ พร้อมเงิน ทั้งหมด เก้าบาทนะคะ เก้าเหรียญ เก้าบาท วางใส่พานแบบนี้นะคะ วางตั้งไว้ที่หน้าร้านของเรานะคะ เป็นการเรียกลูกค้าอีกอย่างหนึ่ง ร้านค้าของเราก็จะทำให้เราร่ำรวยโดยไม่รู้ตัว จะทำให้มีคนมาค้ำมาคูณ คูณหน้า คูณหลัง มีลูกค้ามานะคะ ให้ทำแบบนี้ใส่พาน ตั้งไว้ในร้าน ให้ท่องแบบนี้นะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบ ยกขึ้นเหนือหัว ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังปิยังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังปิยังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังปิยังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติ มีคนรักใคร่เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีพาน จะสามารถนำใบคูณมาใส่กระติบกระป๋องตังอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ บางคนก็เป็นถังเงินนะคะ ให้เอานำใบคูณมาไว้แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไว้แบบนี้ แล้วท่องคาถาเหมือนกันนะคะ เป็นของมงคลนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการปิดไว้แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่มีถังเงิน ให้นำใส่ถังเงินไว้นะคะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็ให้นำใส่พานนี้นะคะ ตั้งไว้ที่ร้าน ส่วนใบคูณ ถ้ารู้สึกแห้งเหี่ยวเฉา สามารถนำมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ครั้งละเก้าใบนะคะ ก็สามารถท่องคาถาได้แบบเดียวกันนี้นะคะ ส่วนเหรียญไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแต่ใบคูณอย่างเดียวนะคะ เอาไว้ในกิจการร้านค้าพ่อค้าแม่ขาย ถ้าใครไม่มีกิจการร้านค้าก็สามารถใส่ถังเงิน ใส่กระติบข้าวเหนียวกระป๋องตังได้หมดนะคะ ให้ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ